บทที่ 806 ตาย ในแผนของกองเทียนลองกองอี้อิงเก้จะต้องตาย ใบหน้าที่สวยงามของกองกีอังเกียนบิดเบี้ยวในขณะนี้มือของเธอสั่นและหัวใจของเธอเกือบจะเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา เธอทนไม่ได้ที่กองอี้อิงเก้หลังจากถูกเยาะเย้ยมา3 ปีจู่ๆก็กลายเป็นจุดสนใจของผู้คนนับไม่ถ้วนและได้รับความชื่นชมจากผู้คนนับไม่ถ้วน เธอทนไม่ได้ที่สามีผู้ไร้ค่าของกองอี้อิงเก้กระโดดเข้าหาเฉินหลง ในงานเลี้ยงวันเกิดที่สร้างความฮือฮาไปทั้งเมืองเธอรู้สึกปั่นป่วนไปหมดแล้วด้วยความเกลียดชังและเจตนาฆ่าในความคิดของเธอมีเพียงเธอเท่านั้นที่คู่ควรกับฉากแบบนั้นและขยะกับกงหญิงเซี่ยก็ไม่คู่ควรเลย ตายเจ้าต้องตายกองกีอังเกียนผลักลงอย่างรุนแรงด้วยมือเดียวเกือบตีโพยตีพายอากีอังเกียน คุณกองอี้อิงเก้รู้สึกได้ถึงแรงที่ไร้ความปราณีที่ผลักไหล่ของเธอและความตื่นตระหนกที่ไม่คาดคิดฉายวาบในดวงตาของเธอในขณะนี้เธอเห็นใบหน้าที่บิดเบี้ยวและไม่พอใจของกองกีอังเกียนด้วยตุ๊บ กงหญิงเซี่ยตกลงไปในทะเลในอาคารเรือยอชต์ Jiang Feng ซึ่งกำลังตักน้ำให้กองอี้อิงเก้รู้สึกว่าหัวใจของเขากระตุกอย่างรุนแรงด้วยเหตุผลบางอย่างในขณะนี้ ช่วยชีวิตผู้คนช่วยชีวิตผู้คนอย่างรวดเร็วกองอี้อิงเก้ตกลงไปในทะเล อัญญประกาศคู่ทันใดนั้นเสียงของกองเทียนลองดังขึ้นจากด้านบนเรือน้ำเสียงของเขาดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก แต่ในความเป็นจริงกองเทียนลองกำลังยืนอยู่บนชั้นสองของอาคารเรือยอชต์เฝ้าดูกองกีอังเกียนผลักกองอี้อิงเก้ลงทะเลด้วยมือของเขาเอง น้ำเสียงของเขาตื่นตระหนกแต่ความดุร้ายที่น่ากลัวก็ฉายชัดที่มุมปากของเขาเขายังคงตะโกนทุกคนบนเรือตกใจ ครั้งนี้ได้รับการวางแผนอย่างรอบคอบโดยกองเทียนลองและหญิงชรากองเพราะในเวลานี้หญิงชราได้เรียกสมาชิกคนอื่นๆของกลุ่มตระกูลกองบนเรือยอชต์ไปที่ชั้นสองโดยจัดการประชุมฉุกเฉินตามปกติในวันที่ เรือยอชต์มีเพียง Jiang Feng กองอี้อิงเก้และกองกีอังเกียนบนดาดฟ้าเขาตะโกนและทำให้หลายคนบนเรือตื่นตระหนก อย่างไรก็ตามเมื่อกลุ่มตระกูลค้องในห้องประชุมได้ยินเสียงและต้องการรีบออกจากห้องประชุมเพื่อตรวจสอบสถานการณ์พวกเขาพบว่าประตูห้องประชุมถูกล็อกจากด้านนอกมาประชุมกันต่อเถอะ หญิงชรากงลุกขึ้นอย่างกระทันหันเคร่งครัดอย่างยิ่งและเหลือบมองไปยังผู้สืบสายตรงของตระกูลกงทุกคนเกิดความเงียบขึ้นในห้องประชุม ในห้องโดยสารที่ชั้นหนึ่ง Jiang Feng รู้สึกแปลกๆก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงตะโกนหัวใจของเขากระตุกอย่างรุนแรงและด้วยเสียงหวือหวาเขารีบออกจากอาคารเรือและขึ้นไปบนดาดฟ้า Jiang Feng ดูสิอี้อิงเก้บังเอิญตกลงไปในทะเลช่วยเธอด้วย กองกีอังเกี้ยนทำให้ใบหน้าของเธอหายไปในขณะนี้ผมของเธอหลวมและทันใดนั้นเธอก็ตื่นตระหนกเมื่อเห็น Jiang Feng รีบวิ่งออกไปตะโกนด้วยความสยดสยองราวกับว่าเธอไม่ใช่คนที่ผลักกองอี้อิงเก้ลงไปในทะเลในตอนนี้ ตกลงไปในทะเล หัวใจของ Jiang Feng บีบรัดจนสุดขีดและจิตใจของเขาก็ระเบิดทันทีเขาวิตกตกใจ ในขณะนี้เขารับรู้ถึงความผิดปกติบางอย่างอย่างมากและยังเห็นความผิดปกติบางอย่างในตัวกงเฉียนเฉียนซึ่งแสดงเก่งอยู่แล้วแต่ในขณะนี้เขาไม่มีเวลาคิดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ เขารีบวิ่งไปที่ขอบดาดฟ้าและทันใดนั้นก็เห็นกองอี้อิงเก้กำลังดิ้นรนอย่างสิ้นหวังในทะเลหวดอี้อิงเก้ ดวงตาของ Jiang Feng แตกเขาคำรามและกระโดดลงทะเลโดยไม่ได้คิดอะไร อย่าอยากจะเมื่อกองอี้อิงเก้เห็นว่า Jiang Feng กำลังจะกระโดดลงไปในทะเลเธอตะโกนใส่ Jiang Feng อย่างสิ้นหวัง แต่ Jiang Feng กลับทำเป็นหูหนวกช่วยชีวิตผู้คน กองอี้อิงเก้ไม่สามารถตายได้อย่างแน่นอนแม้ว่าทุกคนในโลกนี้จะตายกองอี้อิงเก้ไม่สามารถตายได้ชน Jiang Feng กระโดดลงไปในทะเลและจับกองอี้อิงเก้ไว้แน่นในทะเลที่ปั่นป่วน ตอนที่807คุณปล่อยฉันไว้คนเดียวขึ้นเรือนี่เป็นการสมรู้ร่วมคิดอะแฮม กงเฉียนเชียนผลักฉันลองงอ กงหญิงเซี่ยคิดหลายสิ่งหลายอย่างในใจแล้วในขณะนี้เธอหวาดกลัวแต่เขาผลัก Jiang Feng อย่างสิ้นหวัง555คุณเพิ่งรู้ตอนนี้คุณไม่คิดว่ามันสายไปหรือร่างของกงเทียนหลงก็เดินออกจากอาคารเรือในขณะนี้และปรากฏบนดาดฟ้าเขามองไปที่น้ำในน้ำ Jiang Feng และกองอี้อิงเก้หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เสียงหัวเราะของเขาเต็มไปด้วยความเย็นชาและความชั่วร้ายและใบหน้าของเขายังเต็มไปด้วยความสยองขวัญและความดุร้ายหลังจากการแก้แค้นกงเทียนหลงเจ้ากำลังเผชิญกับความตาย Jiang Feng คว้าตัวกงหญิงเซี่ยไว้แน่นในตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธไม่รู้จบและเจตนาสังหารในขณะนี้ Jiang Feng รู้มานานแล้วว่ากองเทียนลองจะตอบโต้แม้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้าจะไม่ได้ฆ่ากองเทียนลองโดยตรงแต่ก็ทำให้เขาถูกโจมตีอย่างหนักสูญเสียทั้งชื่อเสียงและโชคลาภ ถึงกระนั้น Jiang Feng ก็ใช้โอกาสนี้โจมตีกองเทียนลองหลายครั้งก่อนหน้านี้โดยคิดว่าเขาจะซื่อสัตย์อยู่พักหนึ่ง และแม้ว่าเขาต้องการแก้แค้นแต่ก็ควรมุ่งเป้าไปที่ตัวเขาเอง แต่ Jiang Feng ไม่คาดคิดว่ากองเทียนลองจะน่ากลัวและไร้ขอบเขตกว่าที่เขาคิดเขาใช้ชีวิตของกองอี้อิงเก้เพื่อสร้างกับดักนี้จริงๆ Jiang Feng โกรธมากเจตนาฆ่าเขาเป็นเหมือนสาร เทคนิคกังฟูสุดยอดของดราก้อนเกตในตัวเขากำลังทำงานอย่างหนักหากเขายอมแพ้กองอี้อิงเก้ในตอนนี้เขาสามารถพุ่งขึ้นไปบนดาดฟ้าสูง3 เมตรได้โดยตรง แต่ Jiang Feng ไม่ได้เคลื่อนไหวในเวลานี้เพราะเขารู้สึกว่ามีกระแสน้ำใต้ทะเลในบริเวณที่พวกเขาอยู่เมื่อเขาปล่อยกองอี้อิงเก้แล้วกองอี้อิงเก้ก็น่าจะถูกกระแสน้ำพัดหายไป ฉันกำลังมองหาความตายงั้นเหรอในพวกเรามีใครบ้างที่กำลังมองหาความตาย ฉันคิดว่าคุณคือคนที่กำลังจะตายในไม่ช้า คุณรู้ไหมว่าสถานที่นี้อยู่ห่างจากชายฝั่งแค่ไหน 555 ขอบอกไว้ก่อนว่าที่นี่อยู่ห่างจากชายฝั่งมากกว่า200ไมล์ทะเลต่อให้คุณอยากขับเรือยอชต์เพื่อเข้าฝั่งก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อย5 ชั่วโมง ถ้าคุณอยากว่ายน้ำกลับมันเป็นไปไม่ได้แม้ว่าคุณจะว่ายน้ำทั้งชีวิต กองเทียนลองหัวเราะอย่างบ้าคลั่งอีกครั้งดูเหมือนว่าเขาต้องการระบายความหดหู่และความร้ายกาจทั้งหมดของเขาในขณะนี้ กงเทียนหลงตอนนี้คุณมีโอกาสสุดท้ายที่จะเสียใจ มิฉะนั้นฉันจะทำลายตระกูลกงของคุณและปล่อยให้เลือดของคุณไหลเหมือนแม่น้ำ Jiang Feng แทบจะระเบิดคำพูดสุดท้ายผ่านฟันของเขา ตาย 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 คุณคือคนที่ตาย ขยะของคุณจะหายไปจากโลกนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณยังมีโอกาสที่จะล้างตระกูลพระราชวังด้วยเลือดหรือไม่ กัปตันแล่นเรือกลับไป กงเทียนหลงอย่าง ดุเดือดเขาบิดตัวและคำรามเขารู้สึกได้ถึงความกลัวอันเย็นยะเยือกจากการคุกคามของ Jiang Feng ซึ่งทำให้เขารู้สึกละอายใจและโกรธยิ่งกว่าเดิมเขาเปิดปากของเขาและทันใดนั้นเรือก็เริ่มเคลื่อนที่ ร่างกายทั้งหมดของกองเทียนลองอยู่ในสภาพตื่นเต้นอย่างมากเขาสั่นสะท้านใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวจนแทบไม่เห็นรูปร่างหน้าตาดั้งเดิมของเขา Jiang Feng ไปให้พ้นไม่ต้องห่วงฉันไปให้พ้นกองอี้อิงเก้แทบอยากจะผลัก Jiang Feng ออกไปอย่างลนลานเล็บของเธอหักและมีเลือดออกคุณตายแล้วฉันจะอยู่ได้อย่างไร Jiang Feng คำรามและกอดกองอี้อิงเก้อย่างรุนแรงในเวลาเดียวกันเขามองดูเรือที่แล่นออกไปและเจตนาฆ่าในดวงตาของเขาก็น่ากลัวยิ่งกว่า4 ชั่วโมงต่อมามุ่งหน้าสู่เซี่ยงไฮ้บนทางหลวง มีบางอย่างผิดปกติไปทะเลทำไมคุณเปลี่ยนกัปตันชั่วคราวคุณรู้หรือไม่ว่าใครคือกัปตันที่เปลี่ยนกองเทียนลองขิ้นฉีองระแวดระวังอย่างมากในครั้งแรกที่รู้ว่าครอบครัวกองและพรรคพวกของเขากำลังจะไปเซี่ยงไฮ้ในฐานะที่เป็นคนที่เติบโตมาในครอบครัวใหญ่เขารู้ดีกว่าว่าคนคนหนึ่งนั้นชั่วร้ายเพียงใดและเขารู้ดีกว่าว่า Jiang Feng อาจทำอะไรสุดโต่งเพื่อกงหญิงเซี่ยกองอี้อิงเก้คือนิลินของ Jiang Feng คนที่ Jiang Feng ห่วงใยมากที่สุดและเป็นจุดอ่อนของ Jiang Feng หากเป็นเพียง Jiang Feng เองตระกูลกองจะไม่สามารถทำร้าย Jiang Feng แม้แต่เส้นเดียวแม้ว่าพวกเขาจะพยายามอย่างดีที่สุดแต่กับกองอี้อิงเก้มันจะแตกต่างออกไป นายน้อยพบว่ากงเทียนหลงได้เปลี่ยนตัวกัปตันด้วยอาชญากรที่ต้องการตัวจากต่างประเทศ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอย่างรวดเร็ว เร็วเข้าเร็วเข้า เรียกฉันว่าเรือทุกลำที่สามารถรวบรวมได้ในเมืองเวทมนต์ทั้งหมดโดยเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมด ร่างกายของขิ้นฉีองสั่นสะท้านในทันใดและในขณะนี้เส้นเลือดของเขาแสดงความโกรธไม่รู้จบในทะเลพระอาทิตย์ตก อุณหภูมิดิ่งหลังชั่วโมงน้ำทะเลที่เย็นจัดทำให้อุณหภูมิร่างกายของ Jiang Feng ลดลงอย่างรวดเร็ว Jiang Feng กัดฟันสนับสนุนกองอี้อิงเก้บังคับให้ใช้ทักษะสูงสุดของลองเมียนบีบความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาท้องฟ้าค่อยๆมืดลงฟ้าร้องและฟ้าผ่าและเกิดพายุอย่างรวดเร็ว ในพื้นที่ทะเล Jiang Feng สูญเสียพละกำลังเขาปกป้องกองอี้อิงเก้อย่างแน่นหนาและไม่ปล่อยมือ เมื่อเห็นว่าเขาอยู่ห่างจากชายฝั่งมากเพียงใด Jiang Feng ก็สิ้นหวัง เป็นไปได้ไหมว่าเขาและกองอี้อิงเก้กำลังจะตายในทะเลแห่งนี้ในวันนี้ บทที่ 808 บูม ท้องฟ้ามืดสนิทท้องฟ้าเต็มไปด้วยฟ้าแลบและฟ้าร้องและฝนตกหนักอย่างยิ่งใหญ่ก็เทลงมาในทันที อี้อิงเก้ตื่นคุณนอนไม่หลับ อัญประกาศคู่ Jiang Feng ปกป้องกองอี้อิงเก้อย่างแน่นหนาใบหน้าของเขาซีดราวกับกระดาษในเวลานี้ Jiang Feng ไม่รู้ว่าเขาขึ้นและลงในทะเลเขายังมีชีวิตอยู่จนถึงตอนนี้เกินขีดจำกัดของการเอาชีวิตรอดโดยสิ้นเชิง เขายืนหยัดมาจนถึงตอนนี้โดยอาศัยเจตจำนงที่น่าสะพรึงกลัวโดยสิ้นเชิงเขาได้มาถึงสถานการณ์ที่สิ้นหวังอย่างแท้จริงแล้วในตอนนี้ แต่จนถึงขณะนี้ Jiang Feng ยังไม่คิดที่จะยอมแพ้กองอี้อิงเก้และยังใช้พลังงานส่วนสุดท้ายของเขาที่หมดไปเพื่อปกป้องกองอี้อิงเก้ เมื่อเวลาผ่านไปสติของ Jiang Feng ก็เริ่มเบลอและร่างกายของเขาก็เริ่มจมลงไปในน้ำทะเล Jiang Feng ได้ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้จนสุดความสามารถคุณจะตายไหม Jiang Feng ยังคงกอดกองอี้อิงเก้ไว้แน่นในความพร่ามัวราวกับว่าเขาได้กลับไปยังที่เกิดเหตุเมื่อเขาเพิ่งเข้าไปในบ้านของพระราชวังแค่อืดที่สมบูรณ์ ปีตอนที่เขาแย่ที่สุดมีเพียงผู้หญิงคนนี้ต่อหน้าเขาที่ดูเย็นชาแต่ความจริงแล้วเธอไม่เคยทำให้เขาลำบากใจเลยกลับปกป้องเธอทุกที่อย่างลับๆในช่วงเวลาที่หนาวเหน็บและสิ้นหวังที่สุดเป็นคนที่มีเสน่ห์และอบอุ่นที่สุดบางทีการตายด้วยกันก็คงดี ความมั่งคั่งและอำนาจแบบไหนที่ท่วมท้นและตัวตนลึกลับแบบไหนที่เป็นปรมาจารย์ของหลงเหมินรอยยิ้มบนใบหน้าจะเทียบกับคุณได้อย่างไร จิตสำนึกของ Jiang Feng เริ่มง่วงนอนมากขึ้นเรื่อยๆและมือของเขาที่จับกองอี้อิงเก้ก็แน่นขึ้นและกองอี้อิงเก้ ดูเหมือนจะตระหนักถึงบางสิ่งในอาการโคม่าและเธอก็จับคนที่อยู่ข้างหน้าเธอไว้แน่นราวกับว่าอยู่ในที่เย็นนี้ในโลกนี้มีเพียงที่แห่งนี้เท่านั้นที่สามารถทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นและสบายใจ ฝ่าบาทท่านเจียงก่อนที่ Jiang Feng จะหมดสติไปดูเหมือนว่าเขาจะได้ยินเสียงตะโกนอย่างวิตกกังวลอย่างมากและในวินาทีต่อมาสติของ Jiang Feng ก็ตกอยู่ในความมืดมิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด Jiang Feng มีความฝันที่ยาวนานมาก ในความฝันของเขาเขาเห็นแม่ของเขาทำอาหารตอนที่เขายังเด็กและสุนัขสีเหลืองตัวใหญ่กำลังนอนอาบแดดอย่างเกียจคร้านเมื่อเขากลับมาจากโรงเรียนสุนัขสีเหลืองตัวใหญ่ก็ลุกขึ้นพร้อมกับเสียงโห่ร้อง และกระดิกหางเข้าหาเขา เขาอยากจะเอื้อมมือไปแตะหัวสุนัขแต่ทันทีที่มือของเขาแตะหัวสุนัขภาพก็เปลี่ยนไปอย่างช่วยไม่ได้ ในภาพที่เปลี่ยนไปเขากำลังจัดงานแต่งงานให้กับกองอี้อิงเก้อีกครั้งงานแต่งงานนี้ได้รับความสนใจอย่างมากการแต่งหน้าสีแดงของกองอี้อิงเก้นั้นมีอยู่ทั่วเมืองและรอยยิ้มของเธอก็ดังไปทั่วประเทศ เขาอยากจะยื่นมือออกไปจับมือกองอี้อิงเก้ แต่เขาไม่ได้สัมผัสมือของกองอี้อิงเก้เขาดูเหมือนจะรู้สึกโกรธมาก เขามองขึ้นไปและดูเหมือนว่าภายใต้ความโกรธของเขาศพของประเทศศัตรูที่อยู่นอกประเทศลอยอยู่เป็นระยะทางหลายพันไมล์ผู้คนนับไม่ถ้วนยอมจำนนและตัวสั่น และภูเขาและแม่น้ำเป็นระยะทางหลายพันไมล์นั้นงดงามราวกับภาพวาด คุณหมอเป็นอะไรไปเขาให้ทุกอย่างกับผู้หญิงคน นั้นผู้หญิงคนนั้นสบายดีแต่ร่างกายของเขาทรุดโทรมเกินไป มันยากที่จะบอกว่าเขาจะตื่นเมื่อไหร่และบางทีเขาอาจจะไม่ตื่นเลยมันคือปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่เขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้จนถึงตอนนี้ อัญญประกาศคู่ครึ่งหลับครึ่งตื่น Jiang Feng ได้ยินบทสนทนาบางอย่างอย่างคลุมเครือนิ้วของ Jiang Feng ขยับเล็กน้อยและเปลือกตาของเขาเปิดขึ้นเล็กน้อยด้วยความพยายาม มันเคลื่อนไหวหมอมันเคลื่อนไหวฝ่าบาทกำลังเคลื่อนไหว ทันใดนั้น Jiang Feng ได้ยินเสียงที่ประหลาดใจอย่างมากอะไรนะขยับตัวเหรอเขาตื่นเร็วจัง จู่ๆช็อกก็ปะทุขึ้นในห้องผู้ป่วยหนักของซ่างไห่ First People's Hospital พวกเขามองไปที่ Jiang Feng ราวกับว่าพวกเขากำลังดูปาฏิหาริย์ที่ไม่มีใครเทียบได้ อุ้มผู้หญิงคนหนึ่งในทะเลน้ำแข็งเธอจะอยู่รอดได้อย่างไรหลังจากแช่นานและตื่นเร็วขนาดนี้